สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jaruwan Khongsom ทำโครงงานเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาความแม่นยำของแบบจำลองภูมิอากาศโลก ภายใต้ระดับการใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ในพื้นที่ลุ่มน้ำมูล สมาชิกในกลุ่มก็จะมีดิฉันนางสาว Jaruwan Khongsom นางสาววิภาวีเลิศสหพันธ์ และนายเกริกพลศรีจันทร์ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หฤทธิ์ ประสานฉ่ำ หัวข้อที่จะมานำเสนอนะคะ เป็นการทบทวนวรรณกรรมเปเปอร์งานวิจัย บทความ หนังสือ ตำรา หรือเอกสารวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ เรื่องที่ค้นคว้านะคะ 1 เรื่องการประเมินความแม่นยำข้อมูลปริมาณฝนจากแบบจำลองภูมิอากาศโลก ภายในพื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์นะคะ ผู้จัดทำนางสาวการธิดาเหล่าบัวดี และนางสาวสิริพรศรีริน ที่มาของข้อมูล ปริญญานิพนธ์สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ปีพ.ศ. 2563 สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้านะคะ เป็นการประเมินความแม่นยำของข้อมูลเชิงปริมาณน้ำฝน ระหว่างข้อมูลจากแบบจำลองภูมิอากาศโลก ภายใต้กรณีคาดการณ์ RCP 4.5 และ RCP 8.5 จำนวน 5 แบบจำลอง เกี่ยวกับข้อมูลปริมาณฝนจากสถานีวัดน้ำฝนจากอุตุนิยมวิทยา ในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์และอ่างเก็บน้ำลำปาว ระหว่างพ.ศ. 2549 ถึง 2559 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงานนะคะ จากบทความที่ได้ค้นคว้า ผลการประเมินการคาดการณ์จากแบบจำลองทั้ง 5 แบบนั้น สามารถนำข้อมูลมาเปรียบเทียบเพิ่มได้จากแบบจำลองที่มีอยู่ของโครงการนะคะทำให้มีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น การเปรียบเทียบปริมาณฝนรายปีกับแบบจำลองและสถานีตรวจวัด 2. เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย ผู้จัดทำอำนาจทิศไทยสงฆ์ที่มาของข้อมูล หนังสือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย พ.ศ. 2553 สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้านะคะ การจำลองภาพภูมิอากาศในอนาคต เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะนำไปสู่การประเมินผลกระทบ และประเมินแนวทางการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งนี้ผลการจำลองแบบใดแบบหนึ่ง ไม่เพียงพอต่อการที่จะนำมาประเมินผลกระทบ และการปรับตัวให้อย่างเหมาะสมกับบริบทของประเทศนะคะ การมีภาพฉายอนาคตภูมิอากาศจากแบบจำลองหนึ่งเปรียบเสมือนการมองวัตถุจากเพียงด้านเดียวนะคะ สรุปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงานนะคะ ข้อมูลจากการค้นคว้าสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับแบบจำลองมาใช้กับโครงงานได้ ฉะนั้นจากข้อมูลหากสามารถมองหลากหลายมุมได้ก็จะสามารถเปรียบเทียบความแม่นยำข้อมูลจากแบบจำลองต่างๆ ได้และมีความใกล้เคียงได้มากที่สุด และสามารถคาดการณ์และรับมือได้อย่างถูกต้อง 3. เรื่องการคาดการณ์ปริมาณฝนตามระดับใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ ในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนลำปาว ผู้จัดทำผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หริประสานฉ่ำ วินัยชาววิวัฒน์ ที่มาของข้อมูลนะคะ เป็นงานวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น พ.ศ. 2564 สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้านะคะ โครงงานนี้ใช้ข้อมูลจากแบบจำลองภูมิอากาศโลก 4 แบบจำลอง ภายใต้กรณีคาดการณ์ RCP 4.5 และ RCP 8.5 ระหว่าง พ.ศ. 2563 ถึง 2593 มาเปรียบเทียบกับข้อมูลปริมาณฝนปีฐานระหว่าง พ.ศ. 2549 ถึง 2559 พบว่ากรณี RCP 4.5 ซึ่งในภาพรวมมีค่าสูงกว่าปีฐานระหว่าง 3.2% ถึง 4.5% การวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงรายเดือนและฤดูกาลพบว่าในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม แบบจำลองที่ 2 แสดงค่าต่ำกว่าปีฐาน และในช่วงฤดูน้ำน้อย ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกรกฎาคม มีปริมาณฝนในอัตราที่สูงกว่าปีฐาน ซึ่งมีเฉพาะแบบจำลองที่ 3 เท่านั้นที่แสดงค่าปริมาณฝนรายเดือน สอดคล้องกับข้อมูลปีฐานในทั้งสองกรณีคาดการณ์ ผลการศึกษานี้คาดว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมการรับมือต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ สรุปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน จากการค้นคว้างานวิจัยเรื่องการคาดการณ์ปริมาณฝนตามระดับการใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ ในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนลำปาว เราสามารถใช้ข้อมูลจากแบบจำลองภูมิอากาศโลก 4 แบบจำลอง ไปใช้ได้ภายใต้กรณีคาดการณ์ RCP โดยเลือกพิกัด XY ในแบบจำลองที่ตรงกับข้อมูลปริมาณฝนพิกัดกริด XY ที่เลือกไว้จากแผนที่ลุ่มน้ำมูล จากโปรแกรม ArcGIS แล้วแสดงผลในรูปของกราฟเชิงเส้น แล้วดูค่าแนวโน้ม 4. เรื่องการคาดการณ์อุณหภูมิในอนาคตตามระดับความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ผู้จัดทำ อภิญญาผาแพง และอมรแสนเมือง ที่มาของข้อมูล ปริญญานิพนธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ปี พ.ศ. 2563 สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้านะคะ การนำข้อมูลคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดที่ได้จากแบบจำลองภูมิอากาศโลก 4 แบบจำลอง ในกรณีคาดการณ์ RCP 4.5 และ RCP 8.5 ช่วงระหว่างปี พ.ศ. 2563 ถึง 2593 ก็คือ 30 ปี นำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลสถานีตรวจวัดจริงของอ่างเก็บน้ำ สรุปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน นำข้อมูลปริมาณน้ำฝนที่ได้จากแบบจำลองภูมิอากาศโลก นำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลปริมาณน้ำฝนจากสถานีตรวจวัดจริงในพื้นที่ลุ่มน้ำมูล 5. เรื่องโครงการการพัฒนาแบบจำลองเพื่อคาดการณ์ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ส่งผลต่อคุณภาพน้ำในระบบลุ่มน้ำของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ผู้จัดทำ กฤษณัยเจริญจิตและคณะ ที่มาของข้อมูล โครงการวิจัยประเภทงบประมาณเงินรายได้ เงินอุดหนุนจากรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 มหาวิทยาลัยบูรพา สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้า การคาดการณ์คุณภาพน้ำผิวดินด้วยแบบจำลองทางอุทกวิทยา และนำข้อมูลการใช้ที่ดิน พ.ศ. 2555 และ 2560 โดยใช้ข้อมูลปริมาณน้ำท่ารายวัน จากสถานีตรวจวัดในพื้นที่ลุ่มน้ำ จากการเปรียบเทียบและการตรวจวัดพิสูจน์แบบจำลองพบว่าแบบจำลองให้ผลการจำลองปริมาณน้ำท่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเชื่อถือ โดยพิจารณาความถูกต้องของแบบจำลองจากค่าสัมประสิทธิ์การตัดสินใจ และค่า NSE โดยผลการจำลองปริมาณน้ำท่า ณ สถานีให้ค่าการสัมประสิทธิ์การตัดสินใจและค่า NSE อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ทางสถิติ โดยผลการศึกษานี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการคาดการณ์ปริมาณน้ำท่าในพื้นที่ลุ่มน้ำเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก ภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและใช้ที่ดินในอนาคต สรุปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน แบบจำลองทางอุทกวิทยาและข้อมูลสถิติปริมาณน้ำท่าของแต่ละสถานี สามารถใช้เป็นความรู้ในการวิเคราะห์การเขียนรูปเล่มได้ 6. เรื่องการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อหาปริมาณน้ำหลาก ผู้วิจัย เกียรติพล ต้นประสงค์ สพลภูมิศักดิ์ และสำราญเขียวสัมฤทธิ์ ที่มาของข้อมูล คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมโยธาและพัฒนาผังเมือง มหาวิทยาลัยศรีปทุม ปี พ.ศ. 2561 สรุปเนื้อหาที่ค้นคว้า นำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ มาช่วยหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ภายกายภาพของพื้นที่ ข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินที่จำเป็นมาใช้ประกอบเพื่อคาดการณ์ปริมาณน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มน้ำ ในการหาปริมาณน้ำหลากโดยอาศัยโปรแกรม ArcGIS จะใช้ส่วนของ ArcMap ทำการวิเคราะห์ข้อมูลทางกายภาพของพื้นที่ มาประกอบกับข้อมูลพารามิเตอร์ของลุ่มน้ำที่ได้ มีการศึกษานำมาวิเคราะห์ปริมาณน้ำหลากของพื้นที่ ที่มีการวัดปริมาณน้ำหลากจริง เปรียบเทียบกับปริมาณน้ำหลากที่คำนวณได้ เพื่อนำมาประเมินความเหมาะสมค่าพารามิเตอร์ เพื่อหาปริมาณน้ำหลากและแนวทางการแก้ไขเสนอจัดการน้ำในพื้นที่ สรุปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน สามารถนำระบบสารสนเทศ มาช่วยหาข้อมูลระบุตำแหน่งเชิงพื้นที่ลุ่มน้ำมูล และการประยุกต์ใช้โปรแกรม ArcGIS ในการหาพิกัดกริดของลุ่มน้ำมูล เพื่อที่จะนำข้อมูลไปใช้เปรียบเทียบกับแบบจำลองได้ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้